สวัสดีทุกคนพบผมซิลเอ็กวันนี้อ่ะเป็นเป็นคอนเทนต์ขั้นกลางนะ ไม่ได้เป็นคอนเทนต์เล่นทีเดียวนะครับ ก็เออมีคนคอมเมนต์มาว่าให้ผมไปจัดจุนมาลองให้หน่อยนะครับ ผมก็เพิ่งจะได้จุนจากกงล้อที่มันครบสองร้อยไปเมื่อไม่นานนี้นะ แล้วก็วันนี้มันมีอีเวนต์มาใหม่ใช่ไหมมันมีแพ็คต่อเนื่องที่อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็เลยซื้อไปสามอันแล้ว นะซื้อไปสามอันแล้ว แต่ว่าอืม คือ ผมยังไม่ได้ซื้อต่อ เพราะว่าถ้าหากว่าซื้อเนี่ย มันจริงๆมันมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อกิจกรรมคืนกำไรรายวันเนี่ย มันจะได้พวกรูนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้มาจัดใหม่นะครับ มาจัดใหม่เนี่ย มันจะได้เอ่อไอ้พวกบัตรพวกเนี้ย มาเป็นของสมนาคุณนะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ คลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาสุ่มอันนี้ซะหน่อยให้มันครบๆนะครับ ซึ่งถามว่า เอ่อสุ่มเท่าไหร่ดี ถ้าหากว่าอยากจะได้จุนก็ต้องสุ่มอันนี้ใช่ไหม บัตรจุนเนี่ยมันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบยังไม่รวมลดราคา อันเนี้ยแลกได้ยี่สิบครั้ง อันละสามสิบ แปลว่าถ้าผมสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้บัตรเท่าไหร่ เอ่อยี่สิบถูกไหมครับยี่สิบ ผมจะสุ่มได้ถ้าหากว่าสิบครั้งเนี่ยก็คือสอง สองร้อยปองใช่ไหมครับสองร้อยปองถ้าผมได้สองอันนี้ยี่สิบชิปเนี่ยก็ถือว่า เอ่อหนึ่งปองหนึ่งชิปถูกไหม ทีนี้เอ้ยเอ่อ ไม่ใช่ดิเอาเป็นว่าถ้าผมสุ่มทั้งหมดสี่ร้อยปองเนี่ยแล้วผมได้เกินสามสิบชิ้นเนี่ยก็ถูกๆกว่าซื้อเองแถมมันได้ในส่วนของไอ้พวก เอ่อมีโอกาสได้พวกนี้พวกนี้ที่มันไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่ามันก็ยังได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่า จะคุ้มไหมนะครับยังไงสุ่ม เอ่อ สิบครั้งสองร้อยปองเนี่ยผมอยากคาดหวังว่าจะได้สักยี่สิบขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันคราวหน้าคราวนี้เรามาเล่นให้ดูกันก่อนนะครับเป็นคลิปเล่นก่อนแต่เดี๋ยวผมผมจัดแน่นอนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีมันมีวิธีการซื้อหลายอย่างเลยนะ ก็มีแพ็คต่อเนื่องแพ็คเลือกเองอ่ะแพ็คเลือกเองเนี่ยชิปสิบอันอันนี้ อันนี้ตกเท่าไหร่นะครับลองเลือกดู อ่าร้อยห้าสิบเห็นไหมไม่ถึงสองร้อยก็ ก็ซื้อซื้อผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับซื้อผ่านตรงนี้ก็ได้ เอ่อร้อยห้าสิบ นะร้อยห้าสิบอ่ะซื้อไปนะครับเหรียญรัตติกาลเนี่ยมันจะมาเฉาะหยอดตรงนี้นี่ นะเหรียญรัตติกาลหยอดไปนะครับก็ถ้าซื้ออย่างเงี้ยจะประหยัดแหละ ซื้อประหยัดไปทีละห้าสิบปองห้าสิบปองใช่ไหมเนี่ยเหรียญรัตติกาลเดี๋ยวใช้ เอ่อนี่ซื้อก็ได้นะใช้เพชรซื้อก็ได้แต่ผมว่าไปซื้ออันนั้นวันละร้อยห้าสิบก็จะได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรเท่าไหร่จริงๆแล้วจัดเลยก็ได้นะ จัดเลยก็ได้นะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ยังไม่ต้องเป็นคลิปเล่นเป็นสุ่มเหรียญรัตติกาลเลย นะจะได้ไปอัพจุนคลิปหน้าจะได้ดูจุนแบบดีๆเนาะจุนร่างสองผมไม่เคยเล่นนะครับ โอเค ลองเริ่มจากการสุ่มสิบครั้งก่อนเลยก็ได้ครับนี่ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ได้มาทั้งหมดแค่แปดเหรียญเท่านั้นเอง ไม่ถึงสิบ คือถ้าสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ย ได้สิบเนี่ยก็ถือว่าดี แต่มันได้แต่หนึ่งเห็นไหม แต่มันได้นี่ด้วยนะ มันได้วัสดุศักยภาพสีฟ้าด้วยนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะ อ่ะ ถ้างั้นผมลองสุ่มให้ดูอีก ยี่สิบ นะครับ เนี่ยเห็นไหม สี่ร้อยปองแล้วนะ สุ่มเลยนะครับ ทั้งหมดจะ สามสิบ ครั้งพอดี อ่า ครั้งที่สอง ยี่สิบ เป็นไปตามคาดเลยทุกคน เป็นไปตามคาด ได้มา ยี่สิบสอง อันนี้ก็ถือว่าพอได้ อ่ะ แล้วสุ่มครั้งที่สาม อันนี้คือ หกร้อย ปอง อ่า ได้รูนม่วงมา รูนฟ้ามา แล้วก็ได้อันนี้ สาม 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 เป็น สามสิบห้า ถือว่าโอเค สรุปก็คือสุ่ม เอ่อ หกร้อย ปองใช่ไหม สามสิบ ชิป อ่า หกร้อย ปอง ได้มา สามสิบห้า ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเท่าไหร่ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ผมได้อันนี้มาแค่อันเดียว เนี่ย ได้อันนี้มาแค่อันเดียว ได้มาแค่บัตรเดียวเลย ก็ตกไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มไปซื้อ ซื้อบัตรเองคุ้มกว่าถูกไหม เว้นแต่ว่าเราจะไปแลกอย่างอื่นอะไรเงี้ย เออ อันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ เนี่ย พอเปิดปุ๊บเนี่ย ได้จุนมาแค่ใบเดียวเองใช่ไหม ก็ผมจะลองอีกทีนึงนะครับ แต่คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าไปซื้อไอ้แพ็คเลือกเองเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้แพ็คเลือกเองอีกแบบหนึ่งนะครับ เออ อันนี้ก็ดีนะ แต่มันเป็นแบบ มันเป็นรูนเป็นอะไรงี้ ผมก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ แพ็คน่าจะเป็นแพ็คต่อเนื่องมากกว่า แพ็คต่อเนื่องเนี้ยคุ้มกว่านะครับ อันนี้คุ้มกว่า ได้แบบได้ลดราคาเยอะเลยเนี่ย หกร้อยปอง นี่ผมได้ห้านะ แต่ว่าพันหนึ่งผมได้ ได้ห้าเหมือนกัน อันนี้ก็ตามสะดวกนะ แต่บัตรมันแพงอยู่แล้วอ่ะนะ ก็สุ่มให้ดูนะครับ อีกกี่ครั้งดี ผมเอาสักสิบใบอ่ะอะ ซื้อเลย สุ่ม เอ่อ ห้าสิบครั้งไป ห้าสิบครั้งไป จะได้สนามไหม เพราะสนามนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ อ่ะ ครั้งแรก ได้สาม สาม สาม โอเค อันเนี้ยเห็นไหม ได้มาสิบกว่า ก็พอถูไถ อย่าให้ต่ำกว่าสิบนะ นะครับ ได้มาอีกเท่าไหร่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ไม่ค่อยดีอะ เรทไม่ค่อยดีครับ สุ่มใบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เนี่ย ดูดิ โอ้โห ได้มาเก้าอันเอง ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ถ้าใครจะซื้อรอโปรโมร้านค้าลึกลับหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่านะ ถ้าจะเอาบัตร เนี่ย อันนี้ โอ้ อันนี้ยังดีหน่อย อันนี้เป็นเท่าไหร่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ แต่แบบร้านค้าลึกลับมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่า อันนี้สุ่มได้มา หกสิบสาม ก็แลกอีกสองนะครับ แลกอีกสอง ก็อ่ะเผื่อ เรียกว่าอะไรล่ะ เผื่อได้สนามสนามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไปจัดกันได้ครับ แต่มันก็ได้รูนทีละร้อยด้วยนะ ผมไม่รู้มันคุ้มหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็จัดอีกสักหน่อย อ่ะ ใส่สักหน่อย สักพันปองนะครับ สักพันปองห้าสิบไปเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้บ้างนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้มิยางิร่างสองมาเมื่อไหร่ก็ทำไว้ครับ อ่า ได้โหแต่รูนมันน้อยไปเนาะ จริงๆแล้วอ่ะ ขวดน้ำก็ควรเอาออกไปได้แล้ว รูนม่วงก็น้อยน้อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รูนม่วง โอ้โห น้อยมาก อุ้ยจะมีชิปห้ามาด้วย ก็ยังดีนะก็ยังดี ก็รวมกันก็สิบกว่า โอเค สามสิบเก้า ได้หกสิบไหม พันปองได้แค่สองอันเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ซื้อ ซื้อธรรมดาคุ้มแล้วนะครับ อ่ะ หกสิบห้า เหมือนเหมือนเดิมเลย ไม่ค่อยคุ้ม เนี่ย มันมีบัตรไอเนี่ย เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเนี่ย บัตรสองอันนี้ใช่ไหม ก็แลกไปทำปั้นจุนนะครับ อ่ะ อีกอันเดียว พอละนะครับ ให้ได้สามสิบอีกอันนึง ลองเปิดทีละห้าแล้วกัน <laughs> เผื่อได้โชคดีนะครับ เอาละสิบไม่มีอะไรนะครับ สนงสนามนี่ไม่มีหวังเลยเหรอทุกคน แปดอันผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเดาๆเอา ยี่สิบสองโอ้โหโคตรแย่เลยครับ เรทแย่มาก นะ อันนี้ก็เท่าไหร่ ทีละสามนะครับ ทีละสามแล้วกัน โอ้โห <laughs> ไม่มีเลย ชิปไม่มีเลยครับ ชิปหายเนี่ยอย่างนี้ โอเค ยี่สิบเจ็ด ถ้างั้นผมเปิดทีละอันละ เผื่อผมดวงดวงมา แบบว่าได้สามเลยอันเดียว สามก็แย่นะครับ ได้หนึ่ง ก็ซื้อทีละอันนะนะ มันเปลืองแล้วนะครับ เปลืองแล้ว แล้วมันได้ทีละหนึ่งจริงดูดิ นี่ครั้งละยี่สิบปองเลยนะ อันนี้ก็โอเคทีมาได้สามมาได้ตอนนี้นะครับ ก็แลกไปนะทุกคน อันนี้ก็คือตามสะดวกนะ ใครมองว่าคุ้มก็คุ้ม ไม่คุ้มก็ไม่คุ้มนะ ผมว่า อันนี้แลกจุนไปนะครับ ผมจะ เอ่อ เอาจุนไปจัดนะครับ เรามี เราจะได้ไปอัพรูนเต็มๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมจะไปซื้อวันอื่นนะ ไอ ไอ ไอแพ็คต่อเนื่องเนี่ย คือมันจะได้ในส่วนของคืนกำไรรายวันด้วยนะครับ มันจะมีประโยชน์ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียสมากก็ เปิดเลยนะครับ ปั้นเลยนะครับ นี่ นะผมก็จะเก็บปองที่เหลือไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมียังงงมียังหงีอะไรมา กว่าจะได้รีวิวก็นานนะครับ ผมไม่ได้แบบว่าเติมหนักเท่าเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ต้องกลับมาเล่นก่อนนะ ยังไม่ได้รีบร้อนมาก จุนเนี่ยผมอัพสกิลตบไปเต็มแล้ว เพราะว่าผมว่าตุนจุนเนี่ยมันเท่ตรงตบอะเนาะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทีเนี้ยมันมีท่าพวกช่วยเพื่อนทำแต้มอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบอยากจัดบ้าง แต่ว่ามันมี rebound ด้วยที่ผมแบบ มัน rebound ส่ง แต่ว่ามันมี rebound แบบ rebound ยื่นแขนอันเนี้ยมันจำเป็นแต่ว่ามันกว่าจะอัพไปถึงมันไกลมันเยอะไงผมก็เลยไม่อยากอัพ ส่วนไอ้ก่อกวนเนี้ยก็ดีนะแต่ว่าผมก็ยังไม่อยากอัพนะครับกลัวเล่นไม่ได้กลัวแบบเล่นโซโล่ไม่ได้ก็เลยอยากจะได้ท่าถอทำแต้มก่อน เนี่ย นะครับ อันนี้คือไกลมากๆใช่ไหมก็อ่ะก็ต้องอัพอันนี้แหละนะครับใช่ไหม ขอบเขตรับบอลเพิ่มขึ้นใช่ไหม ต่อไปอันนี้ ท่าหลอก ก็ดีนะครับก็ดีจะได้แบบ ไอ้นี่แล้วก็มีท่าหลอกเลด้วยอ่ะผมว่าท่าพวกนี้มันค่อนข้างจำเป็นนะใช้อีกเท่าไหร่ใช้อีกเก้าเหรอ ไม่ใช่อันนี้อีกหนึ่งเป็นแปดใช้อีกอู้ อันนี้แปดอันนี้แปดก็ถ้าเป็นเท่าไหร่เป็นเก้าใช่ไหมครับ ก็ถ้างั้นเราไปสุ่มอันนี้กันนะไปสุ่มอันนี้ต่อรูเล็ต สุ่มอีกเก้าเลย แรกนี้อีกเก้าไป เพราะฉะนั้นก็ไอ้คำว่าเก็บปองก็ไม่มีอยู่จริงละ นะครับ ซื้อหกสิบ ไม่เอา สี่สิบผมจะไม่ได้แจ็คพอตสนามเลยเหรออ่ะคิดซะว่าเปิดหาสนามด้วยก็ได้นะ ผมจะไม่ไม่ได้สนามรุ่งอรุณเลยเหรอ เอาจริงผมก็ไม่ได้อัพสนามมานานแล้วนะ ถ้าได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าสนามอันนี้มันหายากไหมทุกคนรุ่งอรุณค่ำเนี่ยมันสวยมากเลยอะ จอนคอร์ดมันยังไม่มีให้แลกใช่ไหมมันเพิ่งมาใช่ไหมครับสำหรับใครที่เล่น Slam Dunk อยู่ก็ แนะนำผมได้นะครับ โอ้อันนี้ได้ชิปเยอะอยู่นะ นี่ก็ได้เยอะ บางทีก็ได้เยอะมากๆนะเนี่ยได้สามเยอะโอเค นะครับก็แลกได้สองแล้ว ว่าซื้อเลยนะครับหกสิบ เผื่อได้สนามจริงๆไปซื้อเลยจะถูกกว่าสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าอันนี้มันอย่างที่ผมบอกครับมันมีโอกาสได้รูนได้สนามผมลุ้นเผื่อผมได้สนามนั่นแหละนะครับเนี่ยลุ้นเผื่อได้สนาม ตอนนี้ สุ่มได้สามใบแล้วนะครับขาดอีกหก อ่า สนามไม่ออกเลย เกลือมาก ใครเปิดได้ไหมเนี่ยสนามโอ้ยถ้าจะเปิดเอาสนามนี่ผมบอกเลยว่าซีด ซีดเกินไปเอ้าได้แล้วครับโอ้โห สนามรุ่งอรุณ กำลังบ่นอยู่เลยอ่ะมาแล้วนะครับ แลกนี่ก่อนไม่แลกอย่างอื่นหรอกครับเอาพรก่อน โอ้ได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับกดไปทางจุนอย่างเดียวจินเดี๋ยวก่อนนะจริงๆมันมีตัวทำแต้มอย่างจินด้วยแต่ว่าผม ผมอยาก อยากผมมีตัวทำแต้มค่อนข้างหลายตัวอยู่ก็เลยไม่รีบร้อนอะไรสนามสนามอยู่ไหนนี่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  มาแล้ว สวยงามสวยงาม อยู่ตรงไหนนะ การดูสนาม สนามของฉัน โอ้ย สนามพิเศษ นี่สนามพิเศษผมก็ไม่มีตั้งหลายอันนะ สนามด่านฟ้า สนามหลังฝนอันใหม่ก็ยังไม่มี สนามลูกอรุณก็ยังไม่มี นี่ใช้ให้ทุกคนเลยนะครับ ตั้งค่าสนาม ก็แต่งป้ายซะหน่อย ให้มองเห็นชัดๆ ใช่ไหม แล้วก็เครื่องประดับ ก็อยากจะมีป้ายกับเขาอะนะ แต่ป้ายสีมันเด่นเด่นเอาป้ายนี้ก็ได้ครับ โอเค จริงๆมันมีวงล้อนำโชคอีกอะที่ผมไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะครับ ผมก็สุ่มไปบางอย่างแล้ว แต่ว่าผมยังไม่อยากรีบไปปลดพลังอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งกลับมาเล่นนะ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ได้สนามมาแล้ว รูเล็ต พอแล้วนะครับ เอาอันนี้ให้ได้ให้ได้สามสิบ พอแล้ว ก็อีกสิบก็น่าจะพอแล้วมั้งนะครับ อ่ะ โอเคยังไม่พอนะครับ มันออกยากอยู่ ถ้าได้สนามมาแล้วก็พอแล้วครับ เราก็ถ้าจะประหยัดเราก็ไปซื้อธรรมดาเอานะ จะคุ้มกว่า อืม ไม่คิดว่าจะออกอะ รุ่งอรุณออกยากอยู่ผมว่า ใครที่เปิดแล้วจะล่าสนามผมว่าโหหมดหมดหลายปองนะ เอาจริง หมดหลายปอง เนี่ย มันไม่ได้สามนะ มันได้ทีละหนึ่ง มันกวนตีนเราเนี่ย แล้วมันมาได้สามตอนท้าย <laughs> โอเค นะ ก็ถือว่าได้รางวัลใหญ่ไปด้วย แล้วก็ได้เอ่อเอาจุนไปปั้นด้วยนะ ถือว่าโอเคครับ ไป ไปอัพจุนต่อนะ แล้วเดี๋ยวทุกคนได้ดูคลิป จุน ยูโอซึมินะ ผมน่าจะใส่ใส่ไปครบแล้วมั้งนะ ผมน่าจะกดแลกไปครบแล้ว นี่มีลูกบอลด้วยเหรอเนี่ย ผมลืมใช้ ออกเป็นกรอบโปรไฟล์ เอ่อ ไม่น่ามีแล้วมั้ง นี่คือผมไม่ได้เล่นนานนะครับ พวกของชำร่วยต่างๆ พวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปเช็คว่ามันมีอะไรแลกได้แลกไม่ได้เนี่ย กดได้กดไม่ได้ นี่ปลุกพลังเห็นไหม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปปลุกพลังใครอยู่ ตอนนี้ยังไม่ได้ศึกษานะครับ เลยยังไม่รีบร้อนอะไร แล้วก็บัตรความนิยมต่างๆ พวกนี้ผมยังไม่ได้แลกไม่ได้สนใจเลยนะ ก็ไปไปอัพจุนกันนะ ยูสมิร่างสอง คลิปนี้ก็เหมือนคลิปพูดไปเรื่อยนะ <laughs> เอานี้แล้วกันเนาะ เผื่อช่วยเพื่อนแบบทำแต้มได้นะครับ ขอแล้วก็หลอกแล้วก็ดัง ก็มีชนศัตรูล้มได้ด้วยนะ สไตล์จุนพลังสูง เป็นตัวเจ๋งมากนะ เจ๋งมาก อันนี้มีหลอกส่ง อ่า หลอกส่งไม่เป็นไรนะครับ แต่จริงๆมีประโยชน์แหละ ผมว่าหลอกส่ง ส่งได้ไกล ส่งกลับหลังใช่ไหม จริงๆก็ดีแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะ หลอกแล้วเปลี่ยนเป็นเลหรืออะไรเงี้ย ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เลอัพเข้าเป้า อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมซื้อจุนอีกสี่ใบ สี่ใบ ไว้เผื่อเล่นทำคลิปให้ดูวีคนี้นะครับ ก็ จุนสี่ใบเท่าไหร่อ่ะโอ้ยแพงนะเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆก็ถ้าเรามาดูตรงนี้มันไม่มีขายเนาะ ไม่มีขายครับ ร้านค้าโปรโมชั่นน่ะ มันไปขายบัตรอะไรอ่ะบัตรฟูจิมะบัตรจิน บัตรมากิ บัตรโกไดโอดะรันโกทาคาโนะ นี่มันมีฟูจิมะร่างสองด้วยไหมเนี่ย นะครับ มีไหม คือฟูจิมะร่างสองเนี่ยผมก็ กะจะฝึกเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจุนน่ะไม่มีแน่ๆจุนน่ะไม่มีแน่ๆ อันนี้ขอลองซื้อดูใบหนึ่ง ฟูจิมะร่างหนึ่ง นี่มันร่างหนึ่ง อะโถเอ้ยโดนหลอกซะแล้ว ไม่เป็นไรฮะผมก็ ยังไม่มีไอ้ มายูซุมิอะไรเงี้ยผมก็เลือกไปก่อนได้นะครับโอ้โหเอ้ยมันไม่เขียนให้มันละเอียดครับ แลกบัตรมายูซุมิไว้ก่อนผมยังไม่ได้ปั้นนะแต่ผมแลกไว้ก่อนก็ง่ายๆเลยครับไม่มีขาย นะต้องเขียนว่าบัตรฝึกพิเศษใช่ไหม เออ แย่มากแย่มากก็โอเคถ้าคุณว่าแบบนั้นผมก็ จัดจุนธรรมดานะ อันนี้ผมใช้เพชรซื้อไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามีสี่ใช่ไหม ต้องใช้อีกสี่ โอเคนะครับ เก็บไว้ สามพัน ปองไว้เผื่อทำกิจกรรมวีคหน้า จุนเราเล่นท่าทำแต้มนะเดี๋ยวเล่นโซโล่ทุกคนจะเบื่อเอานี่ อันนี้เป็นท่าแบบว่าขอบอลแล้วเปลี่ยนเป็นเลย์อัพนะ ก็เราก็จะทำแต้มได้สองท่าละ มีอ่า dunk dunk แบบว่าหลอกทีนึงกระแทกทีนึงแล้วก็มี dunk แบบ dunk เลยอะไรเงี้ย ก็โอเค นะ layup เข้าเป้าเอยอะไรเอยก็อัพไปนะครับหลอกส่งยังไม่มีหรอกนะครับเอาพรห้าสิบกันเดี๋ยวไว้ผมมาเล่นให้คลิปหน้า ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะชอบนะครับมาเปิดรูเล็ตให้ดูโหเผาปองเล่นซะนะครับเจอกันนะทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะครับไว้คลิปหน้ามาเล่นใหม่นะครับ